โอเคเดี๋ยวขยับกล้องก่อนนะ โอ้ย โอเคไหมทุกคน อันนี้เห็นหน้าเยอะเกินไปไหม โอเคน่าจะได้แล้ว โอเค นี่หมาล่านะคะ หนูกินหมาล่าวันนี้กินสี่ไม้ค่ะ ก็อย่างแรกก็เริ่มเป็นหมูก่อนเลย ก็มันมีพริกเยอะก็เลย เอาออกก่อน กินกับแตงกวา ก็ยัดเข้าไปไม่ได้ก็พยายามยัดก่อน อ่า กินได้แล้ว อื้อหือ อร่อยมากเลยนะทุกคนร้านนี้สุดยอด แล้วก็เป็นแตงกวานะทุกคน อันนี้ร้านน้องเลสซิ่งนะคะ หมาล่า อร่อยมาก เผ็ดแซ่บซีด ใครชอบกินเผ็ดก็เผ็ดมากนะทุกคน อันนี้หนูเผ็ดน้อยนะ โอ้ย เผ็ดมากเลยทุกคน แสบตาไปหมดเลย โอ้ย ก็กินต่อนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาเยอะ แล้วก็กินกินไปก่อน โอ้ย ก็กินไปก่อนเลยค่ะ คำใหญ่เกินไม่ได้นะคุณ เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน ก็เดี๋ยวหยิบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวน้ำหมดนะทุกคนก็ขี้เกียจไปเติมก็เลยไปกดโทรศัพท์ดูก่อน ก็เคี้ยวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือกำลังชาปากนะคะทุกคน เพราะว่ามันเผ็ดมากแล้วเราไม่มีน้ำ เดี๋ยว นี่ก็กินคำสุดท้ายไปเลย โอ้โห เผ็ดมากเลยทุกคน อันนี้เราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ ก็ต่อเลยแตงกวา อันนี้คือเราเอาไปชุบกับน้ำนะ โอ้โห เผ็ดมาก อ่ะ ได้น้ำแล้ว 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 ดูดน้ำก่อน เผ็ดมากเลยทุกคน โห ขนาดสั่งเป็นน้อยน้ำมูกไหลไปหมดเลย โอ้ ปากแดงไปหมดเลยทุกคน อ่ะ อันนี้ก็แวะกดโทรศัพท์สักหน่อย อะไรมันคันนักหนาเนี่ย โอ้ย ก็แวะดูโทรศัพท์สักหน่อย เผ็ดมาก ดูดน้ำอีกทุกคน อืม พอละ พอละ อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะทุกคน โอ้ย เผ็ด เผ็ดมาก โอ้ย อะไรมันเข้าตานักหนาเนี่ย โอ้ย เผ็ด อันนี้ก็กินปลาดอลลี่ไปก่อนเลยนะทุกคน ร้านนี้บอกเลยอร่อยมาก ย่างถึงเครื่องนะทุกคน เขาย่างสุกนะ เขาไม่ได้ย่างไม่สุก บางร้านย่างไม่สุกนะทุกคน อร่อยมาก เนื้อนุ่มๆ แล้วก็เป็นแบบว่าเผ็ดๆชาๆนะทุกคน อันนี้แนะไม้นี้แนะนำให้เผ็ดมากนะ เพราะว่ามันจะได้กลบแบบความคาวของปลานะทุกคน แต่อันนี้ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าหนูกินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็ชาปากไปหมดเลยค่ะ ก็ลูดให้มันหมดก่อน เสียดายนะทุกคน นี่เลย ก็พอเสร็จก็ดูดน้ำอีกทุกคน มันเผ็ดจริงๆ เผ็ดมาก โอ้โห น้ำมูกไหลน้ำตาไหลเต็มไปหมดเลยทุกคน อันนี้ก็คืออย่าว่าหนูเวอร์นะ เพราะว่ามันหนูกินเผ็ดไม่ค่อยจะได้ โอ้ย เข้าตาจริงเลย นี่ก็เหลืออีกสองไม้นะคะ ก็สู้ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะหรือเปล่า โอ้ย ร้อนมากเลยทุกคน คันตามาก อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ก็ดูดน้ำไปก่อนแล้วทุกคน ก็นี่ก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะพันนะคะ โอ้ย โอ้ยหยดทุกคนมันหยด มันหยด มันหยด เราก็ดูว่าหยดเสื้อไหม ก็ขออภัยที่ต้องดูดนิ้วนะคะ เพราะว่าเสียดาย ดูดน้ำหน่อยก็ไปหยิบทิชชู่นะทุกคน เพราะว่าทิชชู่เรามันไม่มีนะ ก็ได้มาแล้วก็เช็ดปากเช็ดมือนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว ขอกินน้ำสักอึกก่อน และอันนี้กินจริงอะทุกคน โอ้ยยังเผ็ดอยู่ ขอขยับมาใกล้ๆกันนะ โอเคแล้วนะทุกคน แล้วก็เช็ดหน้าก่อน กินเลยนะทุกคน